วันนี้แม่เป็นต่อพาทำห่อหมกเห็ดเข็มทองค่ะ เริ่มแรกตอกไข่ใส่ภาชนะ สาม ฟอง ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีก หนึ่ง ช้อนชา น้ำพริกแกงเผ็ด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ กะทิ สาม ช้อนโต๊ะ น้ำปลาอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าจนเข้ากันดี จนพริกแกงละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตามด้วยเห็ดเข็มทองอีก สอง ขีด คนให้เข้ากัน เตรียมภาชนะที่จะนึ่งมารองด้วยผักค่ะ แม่เป็นต่อใช้ใบโหระพานะคะ ตักส่วนผสมใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็ลงไปนึ่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ระหว่างนี้เราเตรียมกะทิค่ะ ใช้กะทิกับแป้งข้าวโพดคนให้เข้ากัน ก่อนนำไปตั้งไฟจนเดือด พอห่อหมกได้ที่ก็นำกะทิมาราด ปิดฝานึ่งต่ออีก สองถึงสาม นาที เสร็จแล้วก็มาแต่งหน้าให้สวยงามค่ะ นี่แหละค่ะห่อหมกเห็ดเข็มทอง น่าทานไหมล่ะคะ?